Every time, every time, every time. คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากเข้าหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหวนี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาอย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน Oh baby you're my special one ว่าหนูสำคัญที่สุดเลย
And gentlemen, please make some noise to welcome โนอึล สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ สวัสดีครับ
มันดีเหลือเกินดีเหลือเกินลองสาวใช่ไหมว่าเมื่อกี้ดีไหมชมเมื่อกี้ดีไหม
เมื่อกี้ดีไหมครับ จริงหรือเปล่า
เอาอีกเหรอเริ่มใหม่เนาะ
ไหนขอเสียงมาหมีหน่อยได้ไหมครับ ขอเสียงขอเสียงขอเสียงเบฟหน่อยได้ไหมจ๊ะ แล้วไหนขอเสียงที่รักขาหน่อยได้ไหมครับอุ๊ยตายแล้วดูเป็นคนเจ้าชู้มากเลยไม่โอเค
ไม่เดี๋ยวก่อนสงสัยว่าทำไมคุณพีทกรี๊ดทุกอันเลยอ่ะอ๋อรวมเนาะ
เป็นทุกโพล
เป็นทุกโพเป็นทุกโพนั่นเองครับก็เลยนะ
ได้หมด ทักทายผู้ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผม
ทางบ้านทางบ้าน
สวัสดียินดีต้อนรับนะครับผม สวัสดีครับ
อืมอ่ะก่อนอื่นเลยต้องถามเลยนะครับโชว์เมื่อสักครู่คือคุณเตรียมตัวมากี่วันโชว์เมื่อสักครู่นี้
ซ้อมสองวัน รันทรูหนึ่งวันเมื่อวานใช่ครับผม
จริงเหรอ จริงเหรอเก่งไหม
เก่งอะไรยังเต้นผิดอยู่เลยแก
รู้ไหมดูออกไหม 他说刚才的
เขินนะ
刚才的表演只准备两天而已。อ๋อเก่งมากเนาะเก่งมาก
อ๋อเออแล้วจะพูดทำไมอ่ะ
เก่งมากเก่งมากนะฮะอ่ะกลับมาเข้าสคริปต์ครับเรานอกเรื่องไปเยอะแล้วนะฮะก่อนอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับถือว่าอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของแบรนด์นะครับมิรานั่นเองครับและที่โนอึลเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับในผลิตภัณฑ์นะครับมิรานั่นเองอ่าเมรานั่นเองครับในการจัดงานแบบแฟนมีต
ครับผม ครับผม ครับ
รู้สึกไงรู้สึกไง
รู้สึกตื่นเต้นมากรู้สึกว่าเฮ้ยเรากลับมายืนสยามพลิกอีกครั้งแล้วอ่า
เนาะ นะ
รู้สึกว่ายังอบอุ่นเหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่มาหาในวันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่เป็ดนะครับผมที่เลือกโนอึลมาแล้วก็จัดงานดีๆอย่างวันนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้มาเจอผมนะครับขอบคุณนะคร
เนาะ ขอเสียงปรบัมือให้กับพี่เป็ดนิดนึงครับ
บ แล้วก็ขอขอบคุณที่สุดเลยก็ทุกคนที่มาในวันนี้นะจ๊ะ
อ่าขอบคุณทุกคนครับตบมือให้กับตัวเองหนึ่งครั้งครับอ่ะสมมติถ้ามีความสุขเอาสักหนึ่งท่าให้กับความรู้สึกในวันนี้คุณจะโพสท่าอะไรโพสสักหนึ่งท่านะครับเอออะไรนะฮะ
ยังไม่ได้โพสต์เลยยังไม่ได้โพสต์เลย
ยังเลยนะฮะขอบคุณ เอส เอ็ม เอส จากทางบ้านนะครับแต่ว่ายังไม่ได้โพสเลยรอสักครู่หนึ่งนะฮะอ่ะสักหนึ่งท่าสักหนึ่งท่าสามสองหนึ่งนี่อ่านะฮะอ่า
อะไรนะเท่
เท่ๆเอาคู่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 สักหนึ่ง
ๆยัง <laughs> ยังเลย
อ่ะอ่ะยัง
<laughs> ยังไม่ได้โพสต์เลย
ยังไม่ได้โพสเลยสักหนึ่งสักหนึ่ง
หนึ่งเป็นท่าอะไรปวดคอ
อ๋อปวดคอ
ปวดเอว
ปวดเอว
ปวด
อ่าโอเคอ่ะ
<laughs> พี่เจนก็
โอเค ลอง
ไม่ง่ายนะ
ง่าย ง่ายไม่ง่ายนะไม่ง่ายฮะอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับอย่างที่บอกยิ่งเจอกันนะจริงๆทุกคนเนาะยิ่งเจอกันดูดูยิ่งมีออร่าเนาะว่าไหม
ครับ อยากกินอะไรดีพี่เจิ้น
ฮะส้มตำอย่างเดียวเลยนะ
จะไม่จะไม่มีออร่าได้ยังไงพี่เจิ้น
ทำไมอะทำไมทำไมทำไม
โอ้โหก็เนี่ยออกไปไหนมาไหนก็พกแต่ซองเนี้ย
อ่า
ก็ไม่อยากจะบอกหรอกนะเคล็ดลับความผิวดีความปังความออร่าแบบพุ่งกระจายกระแทกหน้าหงายไปเลยอืมจะบอกว่าจริงๆแล้วเคล็ดลับที่แท้จริงนี่นี่เมล่าเมล่าช่วยคุณได้นะครับผมแล้วตอนนี้ออกมาอีกสองสีแล้วสีส้มกับสีแดง
นะฮะ เออ นี่ เนาะ อ๋อ
อีกไม่นานออกมาเจ็ดสีครบเจ็ดวันพอดี
ทั้งหมดมีเจ็ดสีเจ็ดวันนะ
อ่าเรียกได้ว่าให้เมล่าดูแลคุณได้ทุกวัน
ได
ซื้อห้รือยังซื้อหรือยัง
นะฮะ ต้องซื้อแล้วเนาะ
อ่าซื้อหรือยังอะไรนะครับทุกแพลตฟอร์มของเมล่าเลยหรือจะมาซื้อกับพี่ก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่ซื้อให้
ทุกแพลตฟอร์มทุกทุกแพลตฟอร์มนะฮะ เนาะ
เอา
ยอมใจยอม
ไม่เจ้าชู้อะไรปล่อยข่าวปลอมอีกแล้ว
ยอมนะ <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้บอกเลยครับว่าเป็นธีมนะครับ Magical นั่นเองครับเอางี้ดีกว่าถ้าสมมติโนอึลมีเวทมนต์สักหนึ่งข้ออยากจะเสกอะไรสักก็ได้สักสักหนึ่งสิ่งอยากเสกอะไร
เสกให้เธอมารักฉันได้ไหม
อุ้ยมีคนเบะปากมีคนเบะปากเห็นฟ้องเลย
ไม่เสกให้เธอมารักฉันให้มองแต่ฉันคนเดียว
อ่า
ได้ไหมคะไม่ได้เหรอ
ได้ไหมได้ไหม
จดชื่อไว้แล้วนะใครเบะปากอ่ะ
<laughs> นะฮะนะครับนะฮะโอเคแล้วมีหนึ่งสิ่งที่ต้องพูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ทุกคนได้เห็นช็อตสุดท้ายไหมกับเพลงแรกอะไรนะเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นเหรอคุณทำอะไรเมื่อสักครู่ไม่เห็น
ไม่เห็นได้ยังไงเสียงกล้องรัวเป็นปืน
เห็นไหม
อีกแป๊บนึงคือแฮชแท็กสะดือของโนอึลขึ้นขึ้นมาใน X
<laughs> ถามพี่แบบนิดนึงอย่างที่บอกไปคือจริงๆแล้วโชว์ทุกโชว์เพลงทุกเพลงในวันนี้คือเราตั้งใจเลือกมาเองเลยใช่ไหม
ใช่ผมเลือกเองครับผม
อืม
อ่าเป็นเป็นแฟนมีตโนอึลทั้งทีจะไม่มีเพลงพี่แทมเลยก็เป็นไปไม่ได้ไง
อ่า
เขาเป็นแบบเรารักเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าอย่างที่อย่างที่โนได้บอกเนาะว่าจริงๆแล้วทางเมราเนี่ยคือแบบซื้อลิขสิทธิ์ทุกเพลงเลย
ใช่ครับ
คือแบบเพื่อจะให้ทุกคนได้แบบอิ่มเต็มที่
ใช่ทุกคนน่าจะรู้ว่าแบบว่าอย่างเพลงพี่แทมเนี่ยค่าลิขสิทธิ์น่าจะแบบหนักหน่วงเนาะแต่ว่าพี่เป็ดก็หนูอยากเต้นใช่ไหมลูกเอาเลยอย่างเงี้ย
เนาะ จริงเหรอแล้วก็บอกเลยนะเพลงที่เหลือนะแต่ละเพลงคือแบบค่าลิขสิทธิ์น่าจะแบบแน่นมากนะครับเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับทางเมรานิดนึงได้ไหมฮะขอบคุณมากครับ
จริง ครับ